สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับโต๊สครับ ตอนนี้ผมที่ร้าน Starbucks แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มสีชมพูชมพูนะครับก็คือ blackpink frappucino นะครับผม นะ N N N เปิดมาแล้วครับนี่สีอันนี้ นะกินเลยดีกว่าครับนี่มาวิปครีมนะโหเน้นเน้น วิปครีม วิปครีมนุ่มมากแล้วก็นี่ครับ บีบนิดนึงด้วยนะครับอันนี้ ช็อกโกแลต อร่อยครับเข้มๆ ข้างล่างมี ช็อกโกแลตด้วยนะครับ กรุบกรุบ อร่อยอร่อย หวานหวานใครชอบแบบแนวหวานหวานนี่ได้เลยนะ ครีม ยังเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลย สุดจริงครับเมนูนี้ ได้มาลองรับประทานกันได้ครับที่ Starbucks ทุกสาขาทั่วประเทศ ไม่ต้องปิดแล้วมั้ง ปิดจะไม่เข้าเลยนะ เปิดไว้แหละ นะครับลองรับประทานกันดูได้นะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับรายการกินกับโต๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ